กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู เจ้า
เฮ็ดหยังอะนะ ป้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากะใส่เสื้อสีแดง ส่งสีหยังเด้ เดิมเชื่อมอยู่นี่เนาะ สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้กะมานอนเฮือนใน มาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเฮือนซาน ย่านโจรย่านขโมยเข้าบ้าน ลักข้าวลักน้ำเนาะ ยันงัดบ้านกับนอนนี่ก็กำลังเบิ่งหนังช่อง 3 อยู่ น้องบิว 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 สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดี สบายดีป้าลุงก่อน สบายดี
หากลัวปะ
พอเตียงบ่เห็นเลย ไปดีประตูพุ่น ไว้ ไว้นี่ เฮ็ดติงลูก เฮ็ดติง แต่ดีพอเตียงเพิ่น พอเตียงกำลังสิมา เวลา 3 ทุ่มครึ่งบ่ตอนนี้ กำลังเบิ่งละคร 3 ทุ่มครึ่งอีหลี น้องบิว ออกมาก่อน พ่อห่วงมาลองดู พ่อห่วงมาหาแม่กัน สบายดีป้าลุงก่อนลูก นมมือก่อน เอาออกผ้านะ มองหลัง
ดีป้าลุง
ดูอีหล่าเฮ็ดหยังอะ
กลัวพอดี
ฮะ
กลัวพอดี
กลัวพอดี ดีพอเตียง
ดีพอเตียง ดีพอเตียง
บอกกับหน้ากับหลังอยู่
ดีพอเตียง
เออ ซั่นน่ะวะ
ดีพอเตียง
พอเตียงมาไส
พอเตียงมาแต่เวียก
พอเตียงมาแต่เวียก มากับไผ
เดียว
มาผู้เดียว อีหล่ามานอนเฮือน เฮือนอยู่ไสมื้อนี้ อีหล่า
แม่ ขี้แม่อยู่นี่
ใช่ขี้แม่ ขี้แม่
ขี้แม่ ขี้แม่
บ่เด้อ
ดีดี
อีหล่ามานอนเฮือนในบ่มื้อนี้ ดีบ่ จนได้พอเตียงเหยียบละ ไว้ เปิดไปที่ประตูพ่อไป เอากวมหัวเด้อเด้อ เอาผ้ากวมหัวไว้เด้อ จ๊ะเอ๋ พอเตียง พอเตียงหาเด้อ เฮ็ดหลอกผีหลอกพอเตียงเว้ย เฮ้ย ไปยืนมองประตูกินนี่ไว้ เน้น เน้นไป
แม่ แม่ อย่าให้ยังแม่
พอเตียงไอมาแล้ว พอเตียงมาแล้ว พอเตียงมาแล้ว เบิ่งดูพอเตียงซื้อนมมาฝากอีหล่าบ่ เบิ่งดูหาเบิ่ง ໄປດີຫັ້ນ ໄປດີຫັ້ນ.
ເອົາບອກວ່າເດັກກໍກູເລີຍ.
ມື້ພໍ່ຕຽງວ່າຍັງອຸ້ມຢູ່ນະ. ຫື? ແມ່ ເຮີ້ຍ ພໍ່ຕຽງຍ່າງມາແລ້ວ. ຢ່າເປີດ ດີເອົາລູກ ດີເອົາ. ຢ່າປາກ ຢ່າປາກ ຢ່າປາກເດີ້ ຢ່າເຄາະ ດຽວພໍ່ຕຽງກໍຮູ້ແລ້ວວ່າເຈົ້າຢູ່ຫັ້ນລູກ.
ວ່າໄປນີ້ລູກ.
ເດີ້ ລູກສາວມາຖ້າ.
ສະບາຍດີ. ແປັບໜຶ່ງເດີ້ ພໍ່ຄຸຍໂທລະສັບກ່ອນເດີ້ລູກເດີ້.
ໂດຍ ເຮັດໂດຍ. ອັດປະຕູກ່ອນລູກ ອັດປະຕູລົມ ໃຫ້ພໍ່ຄຸຍວຽກກ່ອນ. ໃຫ້ພໍ່ຄຸຍວຽກກ່ອນ ອີຫຼ້າກໍມາຖ້າລູກຫຼ້າ ມັນລົມ ໃຫ້ມາລົງມາ. ມາຖ້ານັ່ງຢູ່ພີ້. ໃຫ້ມາລົງມາ. ອອກໄປນຳພໍ່ຕຽງນະບັດນີ້ເນາະ. ໄປ ຈັກໜ້ອຍຖ້າເບິ່ງເພິ່ນເຂົ້າມາກັບພໍ່ຕຽງເພິ່ນຊະ. ລູກສາວໄປຕາມເລີຍ. ເຂົ້າມາໃໝ່ເດີ້ ມາເດີ້. ເຂົ້າມາໃນພີ້ລູກ ເຂົ້າມາໃນພີ້ ມັນໜາວ ພີ້ມາ. ຈ້າເອ ໄປຕາມພໍ່ບໍ່? ມາລູກ ອີຫຼ້າໄປຕາມພໍ່ຕຽງບໍ່?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີຍ ຖາມພໍ່ຕຽງດູ ພໍ່ຕຽງກິນເຂົ້າແລ້ວ?
ກິນແລ້ວ ກິນຢູ່ເຮືອນປ້ານາງ.
ອໍ ໄປຫາປ້ານາງບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້ຍ ຊື້ນ້ຳໄປຊ່ອຍລາວ.
ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ເປັນມື້ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມໄດ້ໄໝເນາະ?
ບໍ່ຮູ້ເດ້ ແຕ່ວ່າໄປເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫໍ່.
ອໍ
ບ້ານເຮົາກໍປຸກຕູບມັ້ງ.
ແມ່ນຄືບ້ານເຮົາແບບວ່າປຸກຕູບຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມມື້ນີ້ຫວາ?
ແມ່ນ. ດຽວບຸນນະມື້ອື່ນ.
ອີຫຼ້າໄປບໍ່? ໄປບໍ່ເຮືອນປ້ານາງ?
ໄປບໍ່ລູກ?
ໄປບໍ່? ແມ່ຕູ້ເຈົ້າຊິໃຫ້ໄປຢູ່ບໍ່ອັນນີ້?
<coughs>
ແຕ່ແມ່ຕູ້ເຈົ້າແນ່ ໄປຜູກແຂນເຊົ້ານີ້ເຈົ້າຍັງລັກມາ. ພໍ່ຕູ້ກັບແມ່ຕູ້ລັກມາ ແມ່ຫາຢູ່. ວ່າຈະໄປທາງອື່ນ ແມ່ກໍຄິດວ່າແຕ່ໂຈນນະເມືອ. ວ່າລູກ
ເວີຍ
ມາເລີຍກໍບໍ່ບອກແມ່ແລ້ວມາກະ ຢູ່ ດີແຕ່ດຽວເຫັນຂີ່ລົດຈັກໄປແບະແວະມາເຕ້ຍປັດໆມາກັບແມ່ຕູ້ເພິ່ນ.
ເຕ້ຍປັດ.
ໂອ້ຍ ເອີຍ ແວ່ດີໆ ແວ່ດີໆ.
ເຕ້ຍ
ເຕ້ຍຕະປັດຕະປັດ ເສື້ອສີຊົມພູນັ່ງຢູ່ກາງ. <laughs> ເຫັນບໍ່? ຮະ?
ເຕ້ຍຕະປັດຕະປັດຕະປັດ. ເອົາເບິ່ງພໍ່ໄປເອົານ້ຳກ່ອນ.
ນ້ຳໝົດອະ.
ไปโจมมาไปลูกไป โจมพ่อเตียงมาเด้อ ไป ใช่ว่าไปหิ้วนำพ่อเตียงมา
หนัก หนัก
เอาดู กินเก่งแท้นมนี่ ไผซื้อนมให้ หนัก ไผหาเงินซื้อนมให้บิวบอกดู ไผ ออกมา พ่อหยัง บอกไหม บอกป้าลุงดู ไผหาเงิน ฮะ ถามพ่อเตียงดู ถามพ่อเตียงดู พ่อเตียงบ่หาเงินให้ กินนมเก่งนะ ไผหาเงินให้
เนี่ย ไผหาเงินซื้อขนมให้ ซื้อนมให้ล่ะ
บอกไหม ดูเตียงเอาขนมมาจ้ะ เด็ด ขนมมากินเด้อ มาพี้เด้อ มันไปนำพ่อ มาพี้เด้อ วันนี้เด้อ จะได้ขึ้นโต๊ะดอกเด้อ ตายังลูก อ้าว ดูพ่อเตียงได้กล่องยัง
บ่ได้มีหยัง กล่องประกันภัย กล่องประกันภัย ประกันภัยรถ
โอ้ย
พ่อบ่ได้ซื้อหยังในขนมมี
เอ้ยน่ะ ซื้อมาแต่น่ะ กะจี้
มาซื้อไว้ ซื้อแต่
กินบ่ลูก ไปกินดูค่ะ มันกินกับป้าให้เลย <laughs> เช้าก็ไร มาแต่เฮือนนอก ฮะ ไม้จิ้มบ่มี
กะจี้ไม่ใช่นี่
กะจี้บ่มีนม แซ่บเลยกะจี้ให้เอื้อยตลาดแลงเลย ป้อนพ่อเตียงดูค่ะบิว ป้อนพ่อเตียงดู ให้พ่อเตียงกินน้ำดีกว่า
โอ้ ไวเลย
ดูค่ะ ให้พ่อเตียงกินดู อู้ พ่อเตียงมีน้องน้อย <laughs> อย่าเปื้อนเสื้อลูกเด้อ อาบน้ำเด้อ อาบน้ำหากะยาผ่อนได้ นะบิว เอามีดนะพ่อเตียงนี่นะ มีดน้อยอยู่นี่นะ
มีดมาลูก
นี่ นี่ นี่ลูก มันสั้นบ้างนี่ นี่ นิกตัดน่ะ
โอ้ย
เฮ้ย ระเบิด ระเบิด พูด พูด ลูกสาวก็ตั้งแงนก้นใส่กันเนอะ
มันจะบังกล้องนะลูก
นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลงเฮียงพ่อ นั่งลงเฮียงพ่อดิ มึงในพุงจ้ะนะ แอนเทนอยู่ <laughs>
อ๋อ กระเป๋า
ว้าว โอ้ ใส่นมบิว
เออ พอดีงามเลย พอดีแล้ว ข่อยสิใส่นี่ข่อย ใส่เช้า
บ่ มีแล้วถุงแดงๆ เจ้ามานั่นน่ะ ก็ใส่ พอได้ใส่นมให้ลูก
ใส่อันนั้นถุงโทรศัพท์ด้วยนะ พอดีงาม พอดีงาม
เสื้อถุงคือว่าจันเราเป็นยัง โอ้ย ลูกหลานแม่
สบายเลยนะ ประกันภัยไทย
จากมาแต่ไทยพุ่นบ่
ฮะ แม่น อยู่ลาวเฮานี่แหละ แต่ <coughs> บริษัทเพิ่นอยู่ไทย
ปฏิทินบ่
แม่น
นี่คือหลายๆ ปฏิทินอยู่
เพิ่นแถมปฏิทิน เอาเพิ่นเอาให้
อันนั้นมันยังสมุดเขียนบ่
ฮะ
ตัวนั้น
อันนี้
อู้ ลืมขาจ้ะ สมุด
คือกัน
สมุดเขียนนะว่า
ปฏิทิน ปฏิทิน
โอ้ย นั่งลง นั่งลงบนพ่อ เห็นบ่ อ่านดู อ่านดู เลขหยัง เลขหยัง
อ่านดูลูก อ่ะ
นี่เลขหยังลูก นับดูเลขนะ นับดู หนึ่ง ต่อไป
สอง
ต่อไปอีก
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
มันสมุดเนาะ
แปด เก้า 10
โอ้ย เก่ง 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 เริ่มไปสิถามเลย
สมุดบัญชี
อีหล่ากินนมหมดจักกล่อง
จุด อย่าเฮ็ดลิ้นนะลูก ตีนอย่าเฮ็ดแบบนี้
ฮะ บ่เตียงเป็นบัดเลย อัดปากไว้ มีแต่อัดปากไว้
ท่านเตียงทองดี
ท่านเลยเหรอ เอาอยู่ ท่านด้วยเหรอ ท่านเลยเหรอคะ ถามมาทีดิ
แกงขา
ขา
ขา
จริงนะเนี่ย ไปกินก้อนเลือดเลย มันว่าเพิ่นจำได้ เนี่ยนี่ เลือดเฮือนไอ้ตินนี่นี่นะ กินก้อนเลือดบ่
นี่ประกันภัยรถอยู่นี่เนาะ
พ่อ พ่อ
เนาะ มา ประกันภัยบริษัทมาจากไทย
เสียเท่าไหร่นี่
ประกันภัยไทย หลายล้านอยู่ บ่ได้ไปเฮ็ดมาให้ประตูเนาะ
บ่เห็นน้องๆ มันตัวน้อย
เวลาเกิดฟังตัวหงปฏิเหตุ
ว่าเสียทุกเดือนบ่นี่
ปี
ปี ปีจักละ
แล้วแต่เฮาเลือก
อย่าเลยลูก อย่าเฮ็ดได้แข็ง
เดี๋ยวมันจะมีการชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะ อย่าเฮ็ดดิ้นนะลูก ใช่
นั่งลงลูก นั่งลง อย่าดื้อลูก อย่ายิ้ม แก้บ่ผมเจ้า แก้บ่ลูก ใช้เสือเลย ให้พ่อเตรียมผู้เสือนะ ไปแพ้มาเช็ดรถ ไปทิชชู่ไปลูกไป ทิชชู่หลังพ่อเตรียมไป จะถอกนมให้ยังนี่ นี่ดูอมหลังพ่อเตียงนี่ นี่ นี่ นี่กล้องทิชชู่นี่ลูกละ นี่น้องก้นพ่อเลย แถมสองอันได้บ่
สองอัน
ไปไปเพิ่นเนาะ
สมุดบัญชี สมุดบัญชี จ้องครับ
พึ่งด้วย มีคนจ้องไปพึ่งด้วยเหรอ ตรวจสอบดู ตรวจสอบดูพ่อเตียงนะ ว้าว คักอีหลีนี่
อย่างดีเลยนี่นะ
โอ้ หนาๆ เนาะ มื้อนั้นมีตู้ได้บักใหญ่หนึ่ง มื้อนั้นมีตู้ได้บักใหญ่หนึ่ง อ้าว ได้ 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 ได้
มาเนี่ย มาเนี่ย ฝนตก ฝนตก
เจ้าคือนอนเลิกแท้ลูกมื้อนี้ เจ้าไปนอน เจ้านอนเว็นบ่
ไปกลัว
ฮะ
ไปกลัว
อันนี้ก็
ไปกลัว
กลัว มอดไว้ ไว้กะ ใกล้ยามฝน
โอ้ ฝนแล้วมันเด็ดมันยังมันเป็นปีมันหานี่ มันตื่นแต่เช้าเด้ บิวไปบืน
ไปแต่เช้าเลยบ่
บ่ บ่ ตื่นแต่เช้า พาบ่ อันนั้น บ่จิตหา พี่น้องเอ้ย
จิตหาหยัง
บ่จิตหารถหาลา <coughs> พาพี่น้องไปไหว้ขะดองเมียเด้
โอ้
เอาเมียแล้ว
เอาละบ่
สามีนาเพิ่นน่ะ
บ้านได้เลยบ่
บ้านพอดี พอดีเลย บ่าวตูนก็จะไปนำเลยมื้ออื่น บ้านพ่อบ่าวตูนเลย บ้านที่ไปตามหาพ่อแล้ว ไปต่อเรื่องพ่อแล้ว
ไปทางพี้บ่ ไปทางพระลานพี้บ่ หรือไปทางใด
ไป
อันว่าอันที่เจ้าไปตามตอนนั้นน่ะ
ลงเห็นเลี้ยวเขาใน
โอ้ เราก็ได้เมียไกลเติบเนาะ
ก็บ่ไกลทาง
เราเทิงบ่
บ่แม่นติ ทางบ้านเฮา เฮาไปขายที่นะ บ้านไปขายเมืองนัดนะ บ้านนี้ บ้านเล่าสุริยะบ่ทางนี้ เขาบ้านห้วยเมาก็ได้
เอาตลาดนี่ใหญ่บ่
อ๋อ แต่ว่าบ่แม่น แต่พู้นเทิงขึ้นไป มันไปช่วงนั้นน่ะ พุ่นน่ะ ไป ทางหายากเด้ ต้องข้ามขัวข้ามห้วยอีก ไปยามฝนก็ไปบ่ได้ คือไปที่จะจอดรถข้าม อยู่ฝั่งนี้ก็ยากเนาะ
เอาเมียได้เราเนาะ เอามาเฮือนบ่ โอ้
ค่าดองที่เท่าใดแล้วพี่น้องเอ้ย แพงอยู่จักบาท
ให้ดอกเนาะ ทางเราก็บ่มีผู้หญิงผู้หญา
แต่เบิ่งเรา เราก็เครียดคือกันกับบ่เตียงจังได๋พี่น้อง <laughs> ไปอยู่ไปเฒ่าด่า
โอ้ย แม่นบ่ พ่อเจ้าน่ะ หิ้วแม่มาเฮือนได้บ่บิวบ่
อันนี้แม่เฒ่าเนาะ อ้าว บ่มีแต่ผู้ชายเฮาก็เนาะอยู่เนาะ มีผู้เฮือนผู้ชานบ่ แล้วคือกันบ่จิตก็มีแต่ผู้ชายพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่มีผู้หญิงก็เลยมีมาเฮือน มาอยู่เฮือน
แต่ก็ลองตอนตะกี้บ่ได้แพงเนาะ แต่ได้คู่มื้อว่าดุนบ่จิตนี่คือสิแพงอยู่มาเฮือนนี่ อย่างน้อยมีต้องมีคำ 2 บาท งัวสองโตพอได้นี่ 50 ล้าน ยื่น 20 ล้าน รู้จักเนาะบิว
ตลาดนุ่งเฮิงมื้อนี้เท่าไหร่ 35 บ่ ยื่น 20 บ่ บ่กด เอาไป เอาไป เฮ้ย
มื้อนี้ผลงาน แต่เฮ็ดหกแท้บัดนี้
จะมวยแท้ จะมวยแท้ เว้ย
อู้ อู้
ยังขี้ขักแท้ บ่ นางขี้ขักบ่ ตีนนะลูก เอาลง เอาลง
ลงลูก เอาลงไปสิลูก อ้าว จุ๊บ
หนาวแล้วแตกเบิด ใหญ่มาเลยใครนี่นะตะกี้นี่
ยังลายอยู่ พุงยังลายอยู่ พุงน่ะ แก้มก็ยังลาย
ค่อยดีไปแล้วเนาะเนาะ
เออ ไปตรวจได้หน่อยใครอยู่ เลือดขาวลาย
ตรวจก็คือเก่า มันอยู่นำการกินของเฮา
ว่าตรวจแล้วแบบว่าเฮามียารักษาแต่ยังน้อยพุ่นน่
ะ ยามันก็ใช้หลายบ่ได้เด็กน้อย มันต้องใช้ยาบำรุง กินแนวมีประโยชน์ มันสิเปลี่ยนไปได้
เออ จะสิกินหยัง แต่ละมื้อกินแต่ขนมหั้นแล้ว ห้ามไม่ได้ก็บ่ฟัง
มีแต่กินแต่โตนั่นแหละ มันบ่ไหว
จักสิเฮ็ดแนวใด แม่ข่อยเว้าหยอกแม่ตู้อยู่ สิเอานางบิวมาอยู่เฮือนในได้จักเดือน 2 เดือน สิมาใกล้ห้างนะ เอาอยู่ นางบิวดีลืมขนมเลย
ไคดอก ลงมาเฮือนในจักหน่อยก็มีแต่บุญนั่นนี่ มาตกปุกนั่นก็แฮงเต็กอีกนะบิว
เหิงมาเทื่อหนึ่งมันก็บรรยากาศคล้ายคือว่ายามไฮ่ยามนา คือจึงเหิงมาเทื่อหนึ่งนะ <laughs> จักแนวใดบอกบ่ถืก อุ้ย เสื้อผ้าเจ้ากะ ตัวใดเจ้าบ่นุ่งเจ้ากะไปบริจาควะ ปะไว้ มันนั่นเนาะ มันหลายมันเจ จักเป็นหยังพญาเฮือน ถ้าเฮือนใน เฮือนนั่น เฮือนกกเฮือนเค้ามันสิเป็นแบบนี้แหละ แต่เฮือนที่แบบว่าบ่มีไผอยู่ แล้วก็แบบปลูกเฮือนใหม่นะ กำลังสร้างครอบครัวนะ เออ ใช่นะคะ
คือเก่า
บ่คือ
เดี๋ยวมันก็หลายขึ้นคือเก่า
เฮาบ่ค่อยได้ซื้อหยัง
อย่าเฮ็ดแม่ลูก มันขาดนะ
เห็นบ่เฮือนเอาดีน้องบิว แปนเติดอยู่
เป็นเติด มันเป็นนำคนนั่นน่
ะ เอาบิว แปนเติดอยู่บ่ เครื่องของก็บ่มีบ่
เป็นนำคน เขาบ่อยากมักซื้อมันก็บ่มี
กอไก่เด้อ เฮ็ดกอไก่จ้ะ อ่านดู อ่านให้พ่อเตียงฟังดู ดึงมา ดึงมา อุ้ย โอ้ย นะ อ่านแฮง หูอีหล่าไปฟังนั่น อ่าน มื้อหน้ามาหาแม่พี้ มื้อหน้า หันก้นไปทางนั้นลูก โอเค หันมาบัดนี้ เว้าเลยบัดนี้ เว้าเลย พ่อเตียงฟังดู พ่อเตียงฟังนะ แม่นบ่นี่ มันอ่านดู
เอ้ย กอไก่
บ่ อ่านบ่ กอไก่ คิดว่า
เอ้ย กอไก่
เอา เว้าเลย อย่าไปหาพ่อเตียงบ่ มันจั่งเห็นไว้
ฮะ กอไก่
ดึงไป
เอ้ย กอไก่
อ่าน อ่าน อ่าน
เอ้ย กอไก่
ใช่ ใช่
นี่ไก่
เอา ต่อไปบัดนี้ ต่อไปแม่นหยังบัดนี้
ไข่ดาว ไข่มันได้นี่
กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
อ่านเมื่อกี้นี้ อ่านเดียวจบเลยกี้นี้
อ่านดู อ่านดู
อีหล่า
อ่านดู จะอ่านดู
น่ะ พ่อบอก
เอา พ่อสิบอกเลยเด้อ กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
คอควาย
คอควาย
งองัว
มาไหม งองัวลูก
ງໍງົວ.
ງໍງົວ.
ຈອຈອກ.
ຈອກ.
ສອເສືອ.
ເສືອ.
ຊໍຊ້າງ.
ຊໍຊ້າງ.
ຍໍຍຸງ.
ຍໍຍຸງ.
ຍັງນີ້ ໂຕ ເຈົ້າຈະເວົ້າເຮັດຫຍັງນີ້ກໍ
ຕໍຕາ.
ຕໍຕາ.
ຫຍັງອັນນີ້?
ຖໍທຸງ.
ຖໍທຸງ. ອັນນີ້ເດ້?
ຖໍທຸງ.
ອັນນີ້ເດ້?
ນອນົກ.
ອັນນັ້ນເດ້?
ວໍແຫວ.
ວໍແຫວ. ອັນນີ້ເດ້?
ປໍປາ.
ອັນນີ້ເດ້?
ຜໍເຜິ້ງ.
ອັນນີ້ເດ້?
ຜໍເຜິ້ງ.
ເອີຍ.
ຝໍຟູ.
ອັນນີ້ເດ້?
ຝໍໄຟ.
ອັນນີ້ເດ້?
ວໍແມວ.
ອັນນັ້ນເດ້?
ຍໍຢາ.
ຍໍຢາ. ອັນນີ້ເດ້?
ລໍລາ.
ລໍລົດ.
ລໍລາ.
ຮະ?
ລໍລາ.
ແມ່ນ ລໍລາ.
ເອີ ເນາະ ເຫັນອັນວ່າມັນອັນນີ້ເດ້ ໃນ
ລໍລົດລູກ ລໍລົດ.
ລໍລາ.
ນີ້ລໍລິງນີ້.
ລໍລິງ.
ອັນນີ້ເດ້?
ວໍວີ.
ເອີ
ຮໍຫ່ານ.
ເອີ
ໂອ ໂອ.
ເອີ
ເອີ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ເກັ່ງ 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 ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
ອັນນັບເລກ ມັນນັບເລກດູ ນັບເລກດູ ໃຊ້ເລກໜຶ່ງເດ້ ໃຊ້ເລກໜຶ່ງນະ. ໜຶ່ງກ່ອນເດີ.
ເລກສູນ.
ສູນ ນີ້ເດ້?
ເລກຫຍັງອັນນີ້?
ເວົ້າໄດ້ເຕືອໄດ້ແລ້ວ.
ເວົ້າດູວ່າຄືລະເວົ້າເພິ່ນດູ.
ອັນນີ້ເລກຫຍັງ?
ເລກສູນ.
ອັນນີ້
ໜຶ່ງເດ້ລູກ.
ເລກໜຶ່ງ.
ເລກຫຍັງນີ້?
ເອົາ.
ເອົາ ເອົາ.
ໂອ້ຍ ຕັ້ງໃຈ ຕັ້ງໃຈ.
ເລກຫຍັງ?
ສອງ.
ສອງ.
ເລກສາມ.
ເລກສາມ.
ສີ່.
ເລກສີ່.
ເລກຫ້າ.
ເລກຫ້າ.
ເລກຫົກ.
ເລກຫົກ.
ເລກເຈັດ.
ເລກເຈັດ.
ເລກແປດ.
ເລກແປດ.
ເລກເກົ້າ.
ເລກເກົ້າ.
ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ເອົາ ອ່ານເອງບັດນີ້ ເລກຫຍັງນີ້?
ເລກສູນ.
ອັນນີ້ເດ້? ເລກໜຶ່ງ.
ເລກໜຶ່ງ.
ອັນນີ້ເດ້?
ນີ້
ເລກສອງ ສອງລູກ.
ເລກສອງ.
ນີ້ເດ້?
ສາມ.
ເລກສາມ.
ເລກສາມ.
ເບິ່ງນະ ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ນີ້ເລກສີ່.
ສີ່.
ນີ້ຫ້າ.
ເລກຫ້າ.
ເລກຫົກ.
ເລກຫົກ.
ເລກເຈັດ.
ເລກເຈັດ.
ເລກແປດ.
ເລກແປດ.
ເລກເກົ້າ.
ເລກເກົ້າ.
ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ອີຫຼ້າອ່ານ ກ ໄກ່ຜູ້ດຽວໂລດນີ້.
ອ່ານ ກ ໄກ່ຜູ້ດຽວໄປໂລດ ເອົາ.
ກ ໄກ່. ຂ ໄຂ່. ຄ ຄວາຍ. ງ ເຮືອ ຈ ເຊຍ ຊ ຊ້າງ.
ບໍ່ພຸ້ນເດີ ພຸ້ນດູ.
ຍ ຍຸງ.
ເອີ ດ ເດັກເດ້ ດ ເດັກເຂົ້ານະຮະ.
ນີ້
ຍ ຍຸງເດ້ກັບ ດ ເດັກ.
ດ ເດັກ.
ດ ເດັກ ຕ ຕາ ທ ທຸງ ທ ທຸງ ນົກ ວ ແຫວ.
ເອີ ເລີ່ມ ເລີ່ມອີກ.
ປ ປາ ຜ ເຜິ້ງ ຝ ຝົນ ຟ ຟູ ຟ ໄຟ ແມວ.
ຢາ.
ຢາ ຢາ ຍ ຢາ.
ຍ ຢາ.
ຍ ຢາລູກ. ເອີ ນີ້ ພີ່ ທີ່ฉัນໄດ້ຕົບນີ້.
ວ ວ ວີ ຮະ.
ເວນ.
ວ ວີ.
ວ ວີລູກ.
ວ ວີ.
ເອີ ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ວ ວີ. ເອີ.
ໂອ ໂອ ເຮືອ.
ເອີ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ.
ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ.
ເກັ່ງແທ້ນີ້. ເອົາໄປນອກເດີ້ ມື້ອື່ນເດີ້ ຖິ້ມໃສ່ລົດພໍ່ເດີ້. ຢູ່ນອກ.
ໃຊ້ນ້ອງບິວໄດ້ ພໍໄດ້ນ້ອງບິວລະ. ພໍໄດ້ນ້ອງບິວລະ.
ອັນນີ້ນ້ອງບິວແລ້ວ.
ສາມຄົນນີ້ໃຜນ້ອງບິວ?
ເອີ ມັນຂາດແລ້ວ.
ອັນຫົວໂລ້ນນັ້ນນ່ະ ນ້ອງແນນ ຕົວກາງນ່ະເອື້ອຍພັນ ຕົວຂອບນີ້ເພິ່ນ.
ເອີ ນ້ອງບິວອັນນີ້.
ພໍໄດ້ນ້ອງບິວລະ.
ນີ້ໆ ອັນນີ້ນ້ອງບິວ. ເຮີ້ຍ ອັນໃດ?
ພໍໄດ້ເອື້ອຍພັນ. ເອີ ໄດ້ນ້ອງແນນ ໄດ້ນ້ອງແນນນະ. ເອີ
ເອົາໃຜ
ນ້ອງບິວຄ່ະ.
ເອີ ພາຍກັບກະແຕບຊິງແທ້ນ້ອງບິວ.
ພາລົດຊິງໄດ້ຈັກບິວວະ?
ແມ່ຮູ້.
ໃຊ້ເສືອເລີຍ ເສືອເລີຍ ໃຊ້ເສືອ. ໃຫ້ພໍ່ຕຽງດູເສືອນະ. ເສືອມັນເຮັດໄດ້ເສືອໜາມັນນະ. ເຮັດໜ້າເສືອດູ. ຕີຄົນກະ
ເສືອ ມີ
ມີປ່າບໍ່?
ມີປ່າ. ນີ້ເສືອກັນເດ້. ນີ້ເສືອ.
ນີ້ເສືອ. ໃຊ້ຂຽດ ໄດ້ຂຽດ ໄດ້ກົບນະ.
ນີ້ຂຽດ ນີ້ຂຽດ.
ໃຊ່ ມັນຄະ ຂີ້ຄັນຄະ. ຖາມພໍ່ດູມັນຍັງນີ້ ຖາມພໍ່ຕຽງດູ ມັນແມ່ນບໍ່ຂອງພໍ່ຕຽງ? ຖາມ.
ແມ່ນຢູ່ນີ້ ນີ້ ບອກມັນ.
ມີຫຍັງລູກນະ?
ຍັງນີ້.
ບອກມຶງດູ.
ອີລັບ.
ອີເລົາ. ເກັ່ງ
ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ອີລັບ. ເສຍ.
ເອົາຕາມໃຈ. ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ.
ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ.
ລັບວ່ະ.
ມີຫຍັງແຄ່ນີ້? ມີຫຍັງ?
ອັບ ອັບບໍ່? ຍັງຫາງຍາວແຄ່ມືພໍ່ຕຽງນັ້ນ ລິງບໍ່? ຊະນີບໍ່?
ຊະນີ. ເອົາຫຍັງນີ້?
ກົບ.
ກົບ.
ຄັນຄາກ ຂີ້ຄັນຄາກລູກ.
ເອົາຫຍັງນີ້?
ໝີ.
ໝີ. ອໍ ເກັ່ງໆ.
ຍັງສີທອງໆນະ ຍັງສີທອງນະ.
ນ້ຳ.
ນີ້ແຫຼະ.
ຮະ? ທີ່ນະ ເສືອ. ເສືອ. ຍັງ
ເສືອ.
ເສືອຄືກັນ.
ໃຊ້ແມວກໍໄດ້ແມວນະ.
ນີ້ ນີ້ແມວ. ໝາ.
ນີ້
ໝາ.
ໝາຈອກ.
ໝາຈອກ.
ນີ້ມັນ
ອຸ້ຍ ຍັງນະ.
ມາເດ້.
ມາອີກເດ້.
ມາຍັງລູກ.
ດັບ.
ອີລັບ. ເກັ່ງ. ຈັກຮອດອີລັບ. ອັນນີ້ໄດ້ໃສ່ລູກ. ຮະ?
ອູດບໍ່ບິວ? ແມ່ນບໍ່ອູດນະ?
ອັນນີ້ອູດນີ້.
ອັນນີ້
ອັນນີ້ແອດ.
ແອດເນາະ. ອູດແອດ.
ອູດແອດ.
ອ່ານບິວ ອູດແອດ. ເອີຍ ມີຫຍັງສ້າງຫາງຍາວ ມີຫຍັງ ມີຫຍັງອັນນ່ະ ອັນຫຍັງສ້າງຍາວອັນນ່ະ. ໃນມືນະສ້າງບໍ່ ໃນມືເຈົ້າລູກ ມືນະ. ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ໄປສາລາປ້າລຸງ ໄປນອນປ້າເລິກແລ້ວປະ.
ไปนอน
ลาปรุงกันลูกลาปรุงกันโอเคเนาะไปน้องคลิปนี้กับน้องมิวดี้ไปนอนกันเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อวันนี้ก็มานอนเฮือนใน
ว่าจับเจือได้จับเจือได้
เอาไปบายงามไม่ได้งามๆ
สบายดีนะสบายดี
ก้มลงหัวนะ
สวัสดี
ก้มกลับลงไหมลงไหม
เอ้ย
เฮ้ย
เยี่ยม
ใช่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ชมเชย
รักพอรักพอให้เบิ่งแน่รักพอนะ ซ้ำก็พอได้กระตูเจ้าหา
กันกันกัน
แพงพอเลย
ให้พอแล้ว
จุ๊บดู ข้างนี้ข้างนี้
โอ้
โอเคบ๊ายบายเด้อป้าลุง
ใครจะเฮ็ดไปสิเด้งเด้งไผพาเอาเด้งนี่บ่เอา
เพลงแม่เพลงผ่อน
สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุงแม่
เมพาเต้นลายใช่ไหม
บ่แม่นเด้อ
สบายดีป้าลุงไหม
ไอ้งามงามคนเก่งนี่คนเก่งได้นี่
ไปปะ
เออพอเตียงสบายดีได้พอเตียงสบายดีได้
ป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ที่ป้าลุง
ดิวดี้ไปนอนกันเด้อ
ไปนอนกันนะ
เลิกแล้ว
แล้ว
บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ ตีปากจะกอกบ่